ผมอยู่ที่เมืองอาดสะพอนแขวงสะหวันนะเขตนะครับ มาพักที่เฮือนพักผิงผาไซนี่นะครับ ห้องสะอาดดีนะ ห้องแอร์ 200,000 พัดลม 150,000 นะครับผมนอนห้องแอร์2 คืนนะครับ เฮือนพักผิงผาไซนะครับ บ้านธาตุดอกแก้วบ้านธาตุดอกแก้วเนี่ยนะครับ ส่วนเลี้ยวขวานี่จะไปทางโน้นนะครับ ไปเซโนนะครับไปทางนี้นะ ทางหมายเลข 10นะครับ บ้านธาตุดอกแก้ว ออกมาจากวงเวียนประมาณหลักหนึ่งนะครับ คือถ้ามาทางตลาดก็เจอวงเวียนก็โค้งซ้ายมานะครับ มันจะเป็นสี่แยกนะครับ มาคราวนี้นาข้าวสวยงามนะครับ มาคราวแล้วไม่กี่เดือนที่ผ่านมานี้ 250,000 นะ ผมก็งงอยู่ๆแล้วมาลดราคาลงเหลือ 200,000 นะครับผมทำคลิปไป แต่ว่าผมไม่ได้เลือกเฮือนพักนี้นะผมไม่ดูห้องไงผมก็ลืมดูห้องนะครับ ผมไปดูห้องตรงโน้นนะผมพัก 250,000 อีกที่หนึ่งอยู่ตรงแถววัดนะครับ ไม่ขอเอ่ยชื่อแล้วกันนะ ตอนแรกผมไปถามว่า 250,000 ครับบอกเนี่ยครับเขาก็บอกว่า ที่อื่นก็ 250,000 เหมือนกัน ไปดูได้อะไรเงี้ยเขาพูดแบบ โอ้ไม่ง้อเลยนะครับ ผมก็ตกใจนะ 250,000 เลยเหรอห้องแอร์นะ แต่อยู่ๆมา ราคาลงนะครับ ไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นเนาะแต่ผมทำคลิปไว้นะครับผมทำคลิปว่า เฮือนพักที่อาดสะพอนแพงกว่าตัวแขวงไม่รู้ว่าดูคลิปผมเปล่านะ มีผลหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับอาจจะไม่เกี่ยวก็ได้นะครับ บรรยากาศยามแลงที่บ้านหนองเด่นเมืองอาดสะพอนแขวงสะหวันนะเขตนะครับ หนองเด่นนี้เป็นผู้ไทยนะครับ ผู้ไทยเมืองอาดสะพอนนะครับ มีต้นหมักตาลนะทางสะหวันนะเขตนี่คือจะมีหมักตาลนะครับทางฝั่งลาวนี่นะครับวัดนี่จะปลูกต้นตาลนะ บรรยากาศยามแลงๆนะครับ ที่บ้านหนองเด่นนะครับ โอ้ปีนี้มากี่ครั้งแล้วเนี่ย3 ครั้งนะครับ บ้านหนองเด่น วัดบ้านหนองเด่น ไหนๆก็ไหนๆนะพาชมบรรยากาศบ้านหนองเด่น บ้านผู้ไทยครับ โอ้ นี่เขาทำอะไรกันเนี่ย โอ้ โอ้ เพิ่นตึกแห
แล้วได้หลายตัว
ได้หลายตัวแล้ววะ โอ้ บรรยากาศบ้านหนองเดิ่นคักขนาดเลยเนี่ย เพิ่นหว่านแหได้จักตัว ขอไปหมกนำแน่ หลายตัวเติบแล้ว โอ้ ไก่งวงก็มีบาดนี้ ปลาเลอปลาน้อยบ่ โอ้ มันบ่แม่นปลาน้อยเด้อหั่น เบิ่งแล้วฮะ โอ้
ตึกไปปล่อย
เอ้า ตึกไปปล่อยเพื่อ ตึกไปหมกซั่นตัว <laughs> โอ้ โอ้ แม่น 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 เออ แม่น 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 มันมีเป็นตากินโพดละ เออ หมากลำไย เออ ปันเดียว โอ้ บ้านผักขะหญ้าละหลายเนาะ หมากลำไยฮะ อยู่บ้านเฮาเพิ่นบ่มี เสือบ่มี แม่นบ่ ปลาพี่เลอแด่นะ ปลาคอน้อยบ่ โอ้ ปานนั้นติ แต่ยังว่านะ มันมีแต่ขี้งู ขี้ควายเนาะ ขี้ควาย <laughs> มีเป็นตากินปลาเลอ <laughs> ขี้ควาย เบิ่งได้เพิ่นสิได้ปลา บรรยากาศยามแลงนะ บ้านหนองเดิ่น เมืองอาดสะพอน แขวงสะหวันนะเขตนะครับ อยู่ข้างวัดหนองเดิ่นนี่แหละ ดูปลา
โอ้ ปลาดุก โอ้ นี่ นี่มัน
ยังหลายเด้นะ
เออ หลายแหละ แม่น
เออ มันมุดขี้ตมพร้อมนะ
อันนั้นมันขึ้นมาตอนน้ำหลายๆ น่ะ
แม่นบ่
แม่นน่ะ
โอ้
แต่ถ้ามันสิมาใส่อยู่กลางบ้าน
ก็หั่นแหละ
เออ มันขึ้นมาตอนน้ำหลายๆ มันฝนตกมันมาเลยปลา
มันบืนปลาดุกฮะ
บืนเลย แม่น นี่ นี่
ว่าน่ะ เต็มของเพิ่นเลยฮะน่ะ โอ้
โอ้ รถจักรเจ้าน่ะ
เพิ่นกำลังอันนั้นอยู่นะ โอ้ ได้หลาย บรรยากาศบ้านหนองเดิ่นนะครับ บรรยากาศบ้านหนองเดิ่นนะครับ อันนี้เป็นร้านซ่อมนะครับ ร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์ ในหมู่บ้าน โอ้ย ทางก็หายหน่อยนะครับ อันนี้บ้านผักขยานะครับบ้านผักขยานี่โอ้ มันทางเบตงและทางดีเลยนะครับเป็นหมู่บ้านเดียวที่มีทางเบตงนะครับของอาดสะพอนนะ นี่นะ นี่เพิ่นขายหมักแตง โอ้มาจากนา บ้านผักขยา พัฒนารอบด้านนะครับ แวะกินกาแฟก่อน บรรยากาศบ้านผักขยานะครับบ้านนี้ลำไยเยอะนะ แต่บ้านน้องเด่นมันมีลำไยนะ บ้านนี้ลำไยเยอะนะฮะ <laughs> บ้านผักขยาบ้านนี้สะอาดสะอาดนะ สภาพเฮือนนะครับ บ้านเรือนนะครับ ก็เหมือนหมู่บ้านชนบทในภาคอีสานในอดีตนั่นแหละครับ อารมณ์บ้านผมเมื่อ40 ปีที่แล้ว50 ปีที่แล้วนะรั้วก็แนวนี้แหละครับ นะเฮือน แบบเก่าๆก็มีนะครับเนี่ย อันนี้เพิ่นปั้นหม้อนะปั้นหม้อปั้นไหนะขายอันนี้นะครับ เอาเลยนี่นะ
มาแต่หน้าเดี๋ยวนี้
มาบู
มาโบ
ปูอยู่ทางเลย ปลูกอยู่ทางไหน
อยู่หน้า
อยู่หน้าของเจ้าหันบ่
แม่นแหละ
ขายเยอะเลยนี่
อยู่หลังหน้าขายมัน5,000
มา5,000
เออ 5,000 กีบ
5,000 กีบบ่
โอ้
ซื้อ5,000นะ นี่บ่
นี่แหละ5,000
เออ
<laughs> แนวนี้เลย5,000สิเอาซะเลย
เอาสัก4 อัน
สี่มัดเนาะ เอาเสื้อส่งตัวนี้แหละ มีเสื้อกระตาโลกบ่
เพิ่นปูอยู่หน้าเพิ่นว่า
โด
เสื้อทั้งหน้าเลยนะ โอ้หลายเติบนี่เนาะ
ได้สี่มัดก็หลายเติบได้มา
รอทางเรือมา
หาบเลาะตาทางนี่แหละ
เจ้าเป็นคนบ้านนั่นพักยานี่บ่
บ้านนี่แหละโดยบ้านพักยา
บ่
นี่ ห้า
ลำไยมันดกมาก ลำไยแบบนี้เป็นลำไยลูกเล็กๆเองนะครับ แต่บ้านนี้ลำไยเยอะนะ <laughs> ขายลำไยกันยังไม่หมดเลยดูดิฮะ โอ้แต่หมากใหญ่ก็มีเหมือนกันนะ ลำไยอะ คิดถึงแบบมีอยู่ต้นหนึ่งนะครับลำไยอะ หน้าบ้านแล้วมันดกมากๆเลยเป็นลำไยประเภทนี้แหละครับ ลูกไม่ใหญ่หรอก แต่ว่าเขาฟันทิ้งอ่ะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันจะฟันทิ้งทำไมนะครับ คนที่ฟันทิ้งก็พ่อผมเนี่ยละมั้ง บรรยากาศบ้านผักขยานะครับ บ้านนี้ก็น่าจะเป็นบ้านเก่านะดูต้นตาลสูง นะฮะ บรรยากาศยามแรงๆนะครับ บ้านผักขยาหลาน้อยขายข้าวปุ้น โอ้มีร้านขายโทรศัพท์มือถือด้วยนะ ซ่อม อีนางน้อยคำแพงนะ ชื่อคำแพงจริงนะครับขาย เหมาช่วยไปสี่ถุงนะครับลำไย เพื่อนเพื่อนอยู่ข้างหน้าเนี่ยนะ ชื่อคำแพง ยังอยู่เลย ปากทางเข้าหมู่บ้านผักขยาเลยครับ อ้าวยังเมียนมาอีก <laughs> บ่ซื้อซอยแล้ว <laughs> เอามาขายต่ออีก <laughs> เมื่อกี้ลูกเอกเหมาหมดนะมาขายต่ออีก ขัวนี่เพิ่ง แปลงเสร็จนะครับเนี่ย ไม่รู้ว่าห้วยอะไรนะฮะ พวกนี้ยางพารานะครับ ก็เริ่มปลูกกันเยอะแล้วนะครับที่อาดสะพอนนี่นะ ในเขตดงนะครับทางไปบ้านเวียงไสนะครับปลูกกันเยอะนะครับ ร้านขายวัสดุก่อสร้างของคนเวียดนามนะครับ เมืองอาดสะพอน โอ้อันนี้ก็น่าจะเป็น ร้านค้านะครับ ก็ คนเวียดเขาจะนิยมมาเช่าที่ดินของคนลาวนะแล้วก็ทำร้านค้าแบบง่ายๆอย่างนี้นะครับ อาดสะพอนก็จะมีปั๊มน้ำมันอยู่3ปั๊มบ้างในตัวเมืองนะครับปั๊มเล็กๆนะครับ อีกปั๊มหนึ่งเจ๊งละ วัดธาตุดอกแก้ว สายลมเย็นกาแฟ ไปดูที่เขาปิ้งดีกว่าครับ มีร้านปิ้งอร่อยอยู่ร้านหนึ่ง สรุปว่าไม่ work ครับ เดี๋ยวพาเลาะดีกว่าครับวันนี้ก็ร้านวัสดุก่อสร้างอีกเจ้าหนึ่งนะครับร้านใหญ่เลย อันนี้เหมือนจะเป็นเฮือนพักนะ เฮือนพักใหม่ ร้านค้าด้วย จะทำแนวกระจกนะครับ อันนี้ปั๊มอีกปั๊มหนึ่งของเมืองนะครับ มี 2-3 ปั๊มนี่แหละ ประมาณนี้นะครับ2ปั๊มหลักๆนะครับ อีกปั๊มหนึ่งมันไปทางโน้นนะครับบ้านหินสิวนะทางโน้นนะครับ บรรยากาศอาสพรยามแลงนะครับถ่ายให้ดูนะครับทุ่งนา เป็นเมืองเล็กๆครับ คือเป็นเมืองบ้านนอกของแท้แหละครับอาสพรนะ ไม่ตั้งใจมามาไม่ถึงนะครับ ไม่มีอะไรให้เที่ยวด้วยนะฮะ <laughs> โรงงานน้ำดื่มน้ำก้อน กาเกษนา5ก็ประมาณนี้แหละครับ